วันนี้นะครับ มาพบกับตาแป๊ะครัวบ้านนะครับ เมนูแรกวันนี้ อ่าจะเป็นเมนูที่เราจะ test หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ Philips Air Fryer นะครับ ด้วยเมนู ปีกไก่ ทอดน้ำปลานะครับ อ่าวันนี้เราจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลากัน ส่วนผสมนะส่วนผสมก็มีปีกไก่ อันนี้เรายกยกมาทั้งปีกเลยนะครับ ไม่ได้แยกว่าเป็น ปีกบนปีกกลางปีกล่างปีกเอาหมดทุกปีกเลยนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนี่ ช้อนหนึ่งช้อนครึ่ง อันนี้สูตรของผมเองนะครับน้ำ อันนี้คือ อ่า น้ำปลา น้ำปลานี่ ถ้าบ้านใครมีน้ำปลาเนี่ยนะครับ น้ำปลาที่มันเป็นเหมือนน้ำปลาราด ปลาทอดอ่ะ ใช้น้ำปลานี้ก็ได้เพราะจะมีหวานนิดๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้น้ำปลาธรรมดาได้นะครับ แล้วก็พริกไทยป่น นะครับ พริกไทยป่น จริงๆต้องมีน้ำมันงาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ก็เริ่มด้วยการหมักไก่ก่อนนะครับนี่เราล้างไก่เรียบร้อยแล้ว ไหลน้ำแล้ว เทน้ำทิ้ง แล้วก็ ใส่เครื่อง ราดลงไป น้ำปลา มันจะเยอะสักหน่อย แล้วก็พริกไทยป่น แล้วก็ คลุกจริงๆใช้มือก็ได้ใช้มือไปเลยครับล้างมือแล้ว จริงถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือก็ได้นะครับตอนนี้ ถุงมือก็มีแต่หาไม่เจอ คลุกคลุกคลุกหมักไก่ไว้นะครับ หมักไก่คลุกไว้คลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับแล้วทีนี้ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ครับอันนี้เมื่อกี้ที่ติดไว้นิดนึงนะครับ น้ำมันงานี่หาเจอแล้ว นะครับน้ำมันงาเราก็ใส่น้ำมันงาหนึ่งช้อน อ่าประมาณช้อนหนึ่งนะครับ มันจะเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมนะครับ ใส่น้ำมันมันงาลงไปหนึ่งช้อน นี้ช่วยเรื่องความหอม คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อ่า หมักไว้นะครับ สิบห้านาทีครับสิบห้านาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ ห้านาทีผ่านไปนะครับก็ไก่เราก็ หมักไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราก็จะมา จัดเรียงกันแล้วใส่ไอ้นี่ตะกร้าในชามทอดนะครับ นี่เราก็ดึงหม้อทอดออกมานะครับโอ้ย ต้องระวังนะครับเดี๋ยวหล่นแตก ก็ปีกไก่ที่เราหมักไว้เนี่ย ใส่ไป ใส่ไปนะครับเรียงก็เรียงไปในหม้อทอดนะครับในตะกร้า อ่า เรียงให้สวยงามเนี่ยสวยงามมาก แล้วทีนี้เราก็จะเอา หม้อทอดนะครับ ตะกร้านี้ไปใส่ในหม้อ ปึ๊บ เริ่มด้วยการตั้งเวลาให้ตั้งอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา นะครับ เป็นเวลา สิบห้านาที กดนี่ก่อน อ่าทีนี้เราก็รอนะครับ สิบห้านาทีนะครับ ด้วยไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับสิบห้านาทีเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเพื่อนๆ อ่านี้ก็สิบห้านาทีผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ เรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไง โอ้ นี่ครับ โหก็ น่าเกือบจะได้แล้วนะครับ กลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวเรา อย่างคือมันเหมือนจะสุกแล้วแต่ว่าหนังข้างนอกก็ยังไม่กรอบเท่าไหร่ ข้างในก็น่าจะยัง ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยววันนี้เรา จะมาต่อกัน อีกสิบนาที นะครับโดยใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศาเท่าเดิมนะครับเราทอดไฟอ่อนนะดีครับ อีกสิบนาทีนะครับ สิบนาทีมาเจอกันนะครับ ครับ อันนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะครับสำหรับรอบที่สองในอุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศา สิบนาทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบครับ เกือบ เกือบไหม้ แต่ก็โอเคครับ รู้สึกว่า โอ้ แห้ง แห้งดีครับ จริงๆก็กำลังดีนะครับ แต่ก็นิดนึงว่าเกือบ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ หมักด้วยน้ำปลาที่มันมีส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอะไรพวกนี้ คือรสชาติมันจะดีอะแต่ว่า น้ำตาลเวลาเราทอดเราอะไรมันก็ทำให้ไหม้เร็ว แต่ก็นี้ถือว่าไม่ไม่ไม่นะครับ ไม่ถือว่าไม่เสียหายครับ ออกมาดูดีใช่แล้วครับ นี่ครับ ไก่ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ สูตรตะแปะครัวบ้านๆนะครับ โดยหม้อทอด Philips Air Fryer นะครับ ครับ วันนี้ก็จบลงนะครับ กับเมนู ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ เป็นเมนูง่ายๆทำง่ายๆ วัตถุดิบไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ก็คือ ผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ กับเมนู ปีกไก่ทอดน้ำปลานี่ก็คือ การใส่ครั้งแรกเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อที่ เราจะได้ดูก่อนว่า มันสุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครั้งแรกของผมก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบองศา สิบห้านาทีนะครับ ก็คือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมก็ใช้หนึ่งร้อยองศา หนึ่งร้อยหกสิบองศาอีกสิบนาทีนะครับ ก็คือออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ รบกวนถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปของเรา ในโอกาสต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใด อยากให้เราทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้เราทำอาหารแบบไหน อันนี้ตาแปะก็ถนัดอยู่แล้วนะครับ เรื่องทำอาหารก็จะมานำเสนอ ให้ให้ให้ได้รับชมกันนะครับ อ่านี่ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ